สวัสดีจ้า อันนี้บักม่วงหน้าบ้านยายน้องเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงตั้งแต่สมัยยายปลูกไว้ ตอนนี้ยายเพิ่นเสียแล้ว แต่ปีนี้มันดก ยายน้องมาบ้าน ยายน้องก็เลยสิถ่ายให้เบิ่ง ดกบ่พี่น้อง เนี่ยบ้านยายน้องอยู่เขาน้อย อยู่อรัญประเทศนี่แหละ
มันหายไปเป็น
นี่ มะแข้งหรือมะเขือพวงที่ยายจี๊ดปลูกไว้ข้างบ้านยายน้อง ยายจี๊ดนี่คือเอื้อยยายน้องนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ด ตำมะแข้งใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ยายน้องชอบเมนูนี้ เมนูตำมะแข้งใส่หน่อไม้ส้ม หรือมะเขือพวงนั่นเอง แต่บ้านยายน้องฮ้องมะแข้ง ฝนก็เริ่มตกเนาะพี่น้องเนาะ พอฝนตกมันก็สิเริ่มติดดอกติดผล อันนี้ผักสวนครัวที่ยายจี๊ดปลูกไว้ข้างบ้าน ก็พอได้กินแล้วพี่น้อง มะแข้งมะเขือ ก็ปลูกไป อันนี้ฝนมันเพิ่งเริ่มเข้าหน้าฝน ฝนเริ่มตก ผักข้างบ้านก็สิเริ่มออก มะแข้ง นี่ เดี๋ยวถ้าพริกต้นนี้ติดนะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องซื้อเลยนี่ ข้างบ้านพี่สาวยายน้องปลูกไว้ พริกต้นเบ้อเร่อเลย พอฝนตกอากาศก็เริ่มชุ่มชื้นเนาะ พวกผักพวกหยังมันก็เริ่มติด เริ่มมีผลผลิตให้เราได้กิน อันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ หมดต้นมีอยู่สามหน่วยแหละพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันก็เริ่มดอกๆ แล้วล่ะ เริ่มออกละ เริ่มอันสิติดแล้วล่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นดอกเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ ที่กำลังจะติด เดี๋ยวมื้อนี้ยายน้องสิตำน้ำพริกมะแข้งเนาะ หรือน้ำพริกมะเขือพวง เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บ ชะอมไปกินกับ น้ำพริกมะแข้งเฮาเนาะ นี่ งามเลยชะอมยายจี๊ดพอเวลาฝนตกแล้วงามเลยผักเพิก ผักตามรั้วแหละพี่น้องเอ้ยคันอยู่บ้านเฮานะขยันปลูกก็ได้กิน มีกินตลอดปีแหละ อันนี้คือชะอมยายจี๊ด อันนี้คือ ส้มโอ ส้มโอแต่มันก็ยังมีลูกอยู่ด้วยพี่น้อง ส้มโอนี่แหละ ส้มโอต้นนี้สิหวานอยู่นี่ ส้มโอต้นนี้สิหวานนี่ โอ้ยบักหุ่งยายจี๊ด ดกขนาดเลย มันจะหาติด ถ้าติดแล้วแจ๋วเลยนะเนี่ยดกหลายเลยสองต้น ฝนเริ่มตกแล้วแหละพี่น้องของกินก็สิบ่อึดแล้วล่ะต่อไปเนี้ย เดี๋ยวมาเบิ่งยายจี๊ด ตำมะแข้งใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะแซ่บอยู่เดี๋ยวน้องชอบกิน ยายน้องเก็บมะแข้งข้างบ้านมาตำน้ำพริกกินตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายน้องสิ กินข้าวกับตำมะแข้งนี่แหละพี่น้อง ยายน้องคั่วเอาเด้อพี่น้องยายน้องบ่ได้ต้มหรอกคั่วเอาแบบเนี้ย คั่วเอาให้มัน สุก ทั้งพริกทั้ง มะแข้ง สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวยายน้องสิตำ นี่แหละ อ้าว สะเทือนบ่พี่น้องอันนี้ยายน้องตำอะ ตำก็สิใส่น้ำต้มปลาร้า ใส่ผงชูรส ใส่ผักชีอันนี้ผักชี อันนี้ผงชูรสพี่น้อง อันนี้น้ำปลาร้า ยายน้องใส่น้ำปลาร้าสำเร็จยายน้องบ่ได้ใส่น้ำปลาร้าต้มนะพี่น้อง ใส่ปลาร้าสำเร็จ3 ช้อน โอ้ หอมอวยห่วยเลยเว้ย เรียบร้อย เดี๋ยวมาเอามากินกัน ถ้าเกิดว่า ยายน้องอยากได้น้ำมันยายน้องก็สิใส่น้ำปลาร้าน้ำต้มไป เพราะว่าอันนี้ยายน้องใส่น้ำปลาร้าสำเร็จ เดี๋ยวชิมก่อน แซ่บบ่ ตำมะแข้ง หรือตำมะเขือพวง โอ้ แซ่บๆ เดี๋ยวใส่น้ำต้มหน่อยนึง ไปราดข้าวพอดีพี่น้อง คลุกกินกับข้าว โอเค สวัสดีจ้า นี่เด้อยายน้องตำ น้ำพริกมะแข้งแล้ว กินกับ ชะอมต้มไข่ต้ม นี่น้ำพริกมะแข้ง มากินนำกันพี่น้องกินข้าวแลง ยายน้องมาอารัน ยายน้องมาธุระเรื่องลูกสาวยายน้องเขา ติดโควิด เฮ็ดงานอยู่ฝั่ง ประเทศกัมพูชา ทีนี้ยายน้องมากับลูกชายมาเฮ็ดเรื่องเอาลูกสาวออกจาก ประเทศกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทย ตอนนี้ลูกสาวยายน้องได้ออกมารักษาอยู่ประเทศไทยและฝั่งอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่หน่วยงานทางฝั่งไทยเพิ่นก็ดีพี่น้องช่วยเหลือเฮาดี ลูกสาวยายน้องก็ติดโควิดอาการประมาณหนึ่งแหละตอนนี้ก็นอนรักษาอยู่โรงพยาบาล ว่าดีขึ้นแล้ว จักยายน้องสิได้กลับไปขับรถมือเด ยายน้องก็รอลูกสาวอยู่บ้านนี่แหละเพราะไปหาเขาบ่ได้ เขาต้องกักตัวต้องรักษาตัว14มื้อ ยายน้องก็เลยคลิปบ่ค่อยได้เฮ็ดดอก พุ้นแหละ หลังลูกเรียบร้อยพุ้นแหละ ยังสิได้กลับไปขับรถเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มาอยู่บ้านซะก่อน ก็สิถ่ายคลิปตะเมาะตะแมะไป ก็บ่ค่อยมีกำลังใจปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เครียดแด่อิหยังแด่ เป็นห่วงลูก แต่ลูกก็รักษาโตอยู่โรงพยาบาลแล้วล่ะ ก็สู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ลูกเขาก็มีภาระเขาคือกัน สู้กันไป เฮ็ดกันไป กินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บปานใดดอกพี่น้อง ก็กินไปซั่นแหละ ยายน้องก็เครียดนำ บ่ค่อยสบายโตนำ คิดหลายนำลูก นี่แหละบ้านยายน้องละ ไปทางใดมาทางใดก็ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บความป่วยมีอยู่เต็มเมือง ยายน้องก็มารอลูกอยู่นี่แหละ จักเขาพุ้นละ กลางเดือนหน้าพุ้นแหละ ยังค่อยว่ากัน ภาวนาให้ลูกเขาปลอดภัยเนาะ ได้กลิ่นปลาร้าก็มาแล้วเด้แมงวันนี่ กินกับไข่ต้ม ตำน้ำพริกพวกนี้กินกับไข่ต้มแซ่บพี่น้อง ตอนนี้ก็กินไปซั่นละ กินผู้เดียว เท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายน้องสิขอกินข้าว กินข้าวหลังกล้อง เอา ยายน้องก็สมองเบลอๆเฮ็ดหยังบ่ถูกปานใดเว้าหยังก็บ่ค่อยคล่องปานใดพี่น้องช่วงนี้ยายน้องคิดหลาย เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามยายน้องขอบคุณนะคะ